และนี่ก็คือดีไซน์และวันเปิดตัว และนี่ก็คือดีไซน์และช่วงเวลาเปิดตัวของ Xiaomi Mi 12 สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Xiaomi นะครับเจ้า Xiaomi Mi 12 แล้วก็ Mi 12 Ultra เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ นี่นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้ทีนึงเรื่องนี้นะครับต้องขอบคุณทางคุณ Digital Chat Station นะครับเขาก็มีการเปิดเผยมาเรียบร้อยแล้วว่าด้านหลังฝาหลังของเจ้าตัว Mi 12 เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับสิ่งที่เรารู้กันในตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว Mi 12 นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีการใส่กล้องด้านหลังมาให้เราทั้งหมดเนี่ย3ตัวด้วยกัน3ตัวด้วยกันนะครับพี่น้องแต่ว่าจะเป็นอะไรแล้วก็เมกะพิกเซลอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยเรายังไม่รู้กันนะครับแต่ว่าสิ่งที่เรารู้กันแน่นอนเลยสามารถ confirm ได้เลยเนี่ยก็คือเจ้าตัวเลนส์หลักอยู่ที่50ล้านเมกะพิกเซลอย่างแน่นอน และวันนี้นะครับในเรื่องของทางดีไซน์เนี่ยทางคุณ Digital Chat Station อีกแล้วนะครับก็มีการโพสต์ผ่านทางเว่ยโป๋มานะครับว่าตอนนี้เนี่ย ทางการดีไซน์ของกล้องนะครับเขาจะมีการใช้วัสดุนะครับหรือว่าใช้ spray on ที่ชื่อว่า AG Glass Coating นะครับ AG Glass Coating เนี่ยมันก็จะย่อมาจาก Anti Glare Coat Glass นะครับตรงนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยตัวนี้เนี่ยพอเคลือบไปที่เจ้าตัวกล้องเนี่ยมันจะทำให้เวลาที่เราถ่ายเนี่ยพวก glare พวก ghost ต่างๆเนี่ยจะหายไปหรือเปล่าตรงนี้นี่ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับเป็นในเรื่องของทางด้านของการดีไซน์มากกว่านะครับเพราะว่าเจ้าตัว AG Glass Coating ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้กล้องปกติเนี่ยมือถือ ทั่วไปนะครับมือถือทั่วๆไปเนี่ยเจ้าตัวพวกเลนส์กล้องต่างๆเนี่ยมันจะใสๆนิดนึงแล้วเวลาที่โดนแสงเนี่ยมันก็จะเหมือน bling bling นิดนึงนะครับทำให้เจ้าตัวกล้องเนี่ยมันอาจจะเด่นกว่าตัว body ทั้งหมดนะครับแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยพอใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า AG Glass Coating ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้เจ้าตัวกล้องเนี่ยเป็นผิว matte นะครับแล้วเวลาที่เราดู การดีไซน์ของกล้องเนี่ยมันก็จะดูเหมือน เนียนไปทางด้านหลังเลยนะครับตรงนี้เนี่ยอย่าเข้าใจผิดนะครับกับเจ้าตัว AG Glass กับเจ้าตัว AR Glass AR Glass เนี่ยมันก็คือ Anti Reflective Glass Coating นะครับตรงนี้เนี่ย จะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในการแก้พวกการ ghost หรือว่าพวกแสงที่เราไม่ต้องการต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยสองอย่างเนี่ยต้องแยกกันนะครับระหว่าง AG Glass แล้วก็ AR Glass มาพูดถึงในเรื่องของช่วงเวลาเปิดตัวกันบ้างดีกว่านะครับตรงนี้เนี่ยจากข่าวที่ยังไม่ได้ confirm มานะครับจากทาง Xiaomi เนี่ยนะครับก็เจ้าตัว Xiaomi Mi 12 จะตารางการเปิดตัวนะครับจะอยู่ที่วันที่ 28 ธันวาคมนี้แล้วนะครับอีกแค่ไม่กี่อาทิตย์เราก็จะได้รู้กันแล้วว่าเจ้าตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงถ้าเกิดว่ามันเปิด ตัวในวันที่ 28 ธันวาจริง ๆ นะครับ ส่วนคนที่รอ Mi 12 Ultra เนี่ยไม่เกินรอแน่นอน เพราะว่าจะเปิดตัวนะครับ มีคิวเปิดตัวในช่วงของเดือนมกราคมปีหน้าอย่างแน่นอนนะครับ ก็ทุกคนเนี่ยคิดว่าเจ้าตัวดีไซน์ใหม่ของทาง Mi 12 น่าสนใจมากแค่ไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างชอบนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยอยากจะให้ใช้เทคโนโลยีที่เอามาแก้ปัญหาเรื่องทาง ghosting จริงๆ มากกว่านะครับ พวกการแก้พวกpurple fringe หรือว่าพวกแก้ขอบเลนส์ม่วงต่างๆนะครับ มันจะทำให้การถ่ายรูปเนี่ยน่าสนุกมากขึ้นแน่นอนนะครับ ก็วันนี้เสือเสือเสือนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace ถ้าไลค์แล้วแชร์ subscribe.